ยังมูฟออนไม่ได้ เข้ม บัว จากที่รายการบัวศรี is Happy EP 11 ติดเทรนด์นางเอกสาวบัวนลินทิพย์ก็เลยออกมาทวีตขอบคุณกันยกใหญ่ จากกระแสรายการบัวศรี is Happy EP 11 ที่ออกอากาศไปเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา โดยมีหนุ่มเข้มหัสวีร์ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ บอกเลยว่าฮิตฮอตจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว นางเอกสาวบัวนลินทิพย์รีบเข้ามาทวิต ขอบคุณกันยกใหญ่ โดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความว่าไม่ได้เข้ามาทวิตมานาน แต่วันนี้รายการติดเทรนด์ทวิตด้วย บัวเลยอยากจะมาขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณเข้ม แอดหัสวีร์ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการนะ สนุกมากเลยค่ะ และก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนของบัว และเข้มมากๆเลยนะคะ วันนี้บัวศรี is happy มากๆเลยค่ะ พร้อมติดแฮชแท็กบัวศรี is happy EP 11 นี่แหละค่ะ ความน่ารักของนางเอกสาวบัวนลินทิพย์ เธอจะใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ไม่แปลกใจทำไมถึงมีคนรักเธอ เพิ่มขึ้นทุกวัน ตั้งชื่อรายการได้สมชื่อจริงๆเลยค่ะ บัวศรี is happy ขอให้แฮปปี้แฮปปี้ตลอดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ